ตื่นเต้นไปกับโลกของคริปโต อยากรู้ว่าเหรียญที่คุณชอบที่คุณสนใจอยากลงทุน หรือว่าลงทุนไปแล้ว จะมีแนวโน้มขึ้นหรือว่าลง มาไขปริศนาไปพร้อมกันกับแม่มดคริปโตค่ะ ซึ่งจะมาทำนายพลังงานและแนวโน้มคริปโตเคอเรนซีกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่มดคริปโตก็มีข่าวเด่นๆในโลกคริปโตมาเล่าให้ฟังค่ะ พร้อมกับการทำนายพลังงานและแนวโน้มของคริปโตเคอเรนซีตัวที่น่าสนใจกันค่ะ สองสาม วันมานี้ตลาดก็แดงเถือกเลยนะคะ เป็นช่วงโปรโมชั่นค่ะ ลดถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ใครมีเงินพร้อมเงินเย็นนะ ก็ลองช้อปปิ้งนะตามใจชอบเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาดูพลังงานของเหรียญที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะ ชื่อว่าเหรียญ Baby Doge ค่ะ โดยเราจะใช้ไพ่ในการทำนายเพื่อให้ได้ภาพรวมของอนาคตของเหรียญ Baby Doge นะคะ ถ้าซื้อหวยของรัฐบาลนะคะ ก็ซื้อหนึ่งงวดถ้าไม่ถูกก็จบไปใช่ไหมคะ ถ้าซื้อเหรียญ meme ถ้าซื้อถูกตัว ถ้าโชคดีราคาเหรียญขึ้น ซึ่งปกติเหรียญ meme เขาจะเล่นตามกระแสอยู่แล้วนะ ถูกหวยขึ้นมา บางคนก็รวยเป็นมหาเศรษฐีภายในพริบตาได้เหมือนกันนะคะ ก็ซื้อไว้ขำๆนะคะ แบบไม่ซีเรียส แต่ว่าก็มีใจแอบหวังอยู่นิดนึงนะคะว่า อืม เหรียญ meme ที่เราอยากจะซื้อไว้เป็นหวยเผื่อฟลุกของเราเนี่ย จะรุ่งหรือจะร่วงนอ อนาคตจะไปทางไหน อ่า วันนี้เราเลือกเหรียญ Baby Doge มาดูพลังงานกันนะคะ เกิดมาช่วงไซเคิลรอบที่แล้วนะคะ เคยขึ้นมาสูงประมาณหนึ่ง แล้วพอช่วง cold season ช่วงที่ตลาดคริปโตซบเซา เหรียญนี้ก็ราคาลงเหมือนกัน ตอนนี้ก็ขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าถ้าไม่ราคา all time high ไปแล้ว ไม่ก็ใกล้แล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้ดูกราฟผ่านๆนะคะ ว่าขึ้นมาอย่างเยอะเลย ก็มาลุ้นกันนะคะว่าพลังงานของเหรียญ Baby Doge เป็นอย่างไร ซึ่ง Baby Doge นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญคริปโตที่สร้างขึ้นจากแรงบันดาลใจของ Dogecoin ค่ะ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความน่ารักและสนับสนุนการกุศลที่เกี่ยวกับสัตว์ โดยเฉพาะสุนัขแน่ เอาสัตว์มาเป็นตัวล่อนะคะ ตัวสร้างความน่ารัก ซึ่ง Baby Doge เนี้ยก็จัดเป็น meme coin ซึ่งเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนาน และมักมีการสนับสนุนจากชุมชนออนไลน์ Baby Doge ถูกสร้างขึ้นบน บี อี พี ยี่สิบ บน บี เอ็น บี Chain ซึ่งชื่อเดิมก็คือ Binance Smart Chain นะคะ แต่สามารถใช้งานบนบล็อกเชนอื่น เช่น Ethereum ได้ด้วย Baby Doge นี้ก็มีการ stake ด้วยนะคะ ซึ่งเขาใช้ระบบ staking สำหรับผู้ถือเหรียญ โดยผู้ที่ถือเหรียญจะได้รับรางวัล ห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมภายในระบบนิเวศค่ะ ต้องถือเหรียญภายในระบบนิเวศของเขานะคะ ถึงจะได้รับรางวัล ซึ่งเหรียญจะถูกแจกจ่ายให้กับผู้ถือเหรียญโดยตรงใน Wallet ของผู้ลงทุน จุดเด่นของ Baby Doge ก็คือ การบริจาคเพื่อการกุศลค่ะ Baby Doge มีการบริจาครายได้ส่วนหนึ่งให้กับองค์กรการกุศลที่ช่วยเหลือสุนัขทั่วโลกเลยค่ะ ส่วนความเร็วในการทำธุรกรรมนั้น Baby Doge สามารถทำธุรกรรมได้เร็วกว่า Dogecoin ถึง สิบ เท่าเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีฐานแฟนคลับที่ใหญ่และกระตือรือร้น รวมถึงการสนับสนุนจากบุคคลสำคัญ เช่น อีลอน มัสก์ด้วย แต่จุดด้อยของ Baby Doge ก็คือเรื่องความผันผวนของราคา ซึ่งราคาของ Baby Doge ก็ถือว่ามีความผันผวนสูง ซึ่งอาจทำให้การลงทุนมีความเสี่ยงได้ นอกจากนี้ก็ยังต้องเผชิญกับการแข่งขันจากเหรียญ meme อื่นๆ เช่น ชิบะอินุ และ Dogecoin ด้วย ส่วนในการพัฒนาและกิจกรรมที่สำคัญ ก็ได้มีการเปิดตัว Baby Doge Swap ขึ้น เป็นกระดานแลกเปลี่ยนแบบกระจายศูนย์หรือว่า เด็กซ์ ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถซื้อขายเหรียญได้อย่างสะดวก นอกจากนั้นก็ยังมี เอ็น เอฟ ที Collection ที่ถูกสร้างขึ้นบน Ethereum จำนวน หนึ่งหมื่น ตัว ซึ่งรายได้จากค่าธรรมเนียมจะถูกนำไปบริจาคเพื่อการกุศล อ่า เหรียญน้องหมาน่ารักนะคะ เพื่อการกุศลและสัตว์ต่างๆ กิจกรรมต่างๆที่ Baby Doge จัดขึ้น ก็จัดเพื่อดึงดูดนักลงทุนและผู้ใช้ใหม่ โดยเน้นไปที่การสร้างแอปพลิเคชันและบริการใหม่ๆในระบบนิเวศของ Baby Doge Baby Doge ก็ถือเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่ต้องการเข้าร่วมในโลกของเหรียญ meme และยังมีเป้าหมายด้านการกุศล แต่ควรพิจารณาจุดเด่นและจุดด้อยอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนเช่นเคยค่ะ มาเรามาเช็คพลังงานของ Baby Doge กัน โดยใช้ไพ่สำรับแรก เพื่อถามคำถามของเรา ห้า คำถาม ดูว่าพลังงานของ Baby Doge จะเป็นอย่างไรนะ จะเข้มแข็งแข็งแรง หรือว่าน่ารักตะมุตะมิ ซึ่งเราจะประเมินจากพลังงานโดยรวมพื้นฐานของเหรียญ Baby Doge ในปัจจุบันเลย เพื่อความบันเทิง และเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับผู้ที่สนใจเรื่องคริปโตเคอเรนซีกันนะคะ ไม่ต้องเครียดค่ะ อ่า อยู่ในตลาด อยู่ในตลาดช่วงนี้ดุเดือด แดงเดือดนะคะ มาดูไพ่กันดีกว่า เผื่อจะผ่อนคลายขึ้น เผื่อจะมีกำลังใจเนาะ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะเลือก ห้าใบค่ะคำถามที่หนึ่งถามว่า พลังงานปัจจุบันของเหรียญ Baby Doge เป็นอย่างไร ใบนี้ค่ะ คำถามที่สอง แนวโน้มในอนาคตอันใกล้ของเหรียญ Baby Doge เป็นอย่างไร ใบนี้ค่ะ คำถามที่สาม อุปสรรคหลักที่เหรียญ Baby Doge อาจจะต้องเจอคืออะไร ใบนี้ค่ะ คำถามที่สี่ ในภาพรวมแล้วพลังงานของเหรียญ Baby Doge เป็นอย่างไร ใบนี้ค่ะ และคำถามที่ห้า ถ้าหากถือเหรียญ Baby Doge ใน ในไว้ในระยะยาวจะเป็นอย่างไรบ้าง ในอีกห้าปีข้างหน้า ใบนี้ค่ะ ได้ครบแล้ว ห้า ใบ ห้า คำตอบสำหรับ ห้า คำถามของเราค่ะ มาดูกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า คำถามที่หนึ่ง พลังงานปัจจุบันของเหรียญ Baby Doge เป็นอย่างไร ได้ไพ่ King of Wands นะคะ อืม พลังงานที่ออกมากับไพ่ได้บ่งบอกว่าเหรียญ Baby Doge นี้อาจมีทีมงานที่แข็งแกร่ง มีผู้นำที่เก่งและมีความมั่นใจในวิสัยทัศน์ของโครงการค่ะ ทีมงานมีความกระตือรือร้นในการพัฒนาโครงการและสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งเหรียญนี้อาจจะมีบทบาทในการเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมเหรียญ meme ได้ค่ะ มีความกระตือรือร้นนะคะ ต่อไปแนวโน้มในอนาคตอันใกล้จะเป็นเช่นไร ได้ไพ่ The Fool อืม สายบันเทิงจริงนะ พลังงานของไพ่วันนี้ พลังงานนี้บ่งบอกว่า ราคาของเหรียญ Baby Doge อาจมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและคาดเดาไม่ได้ค่ะ หากโครงการประสบความสำเร็จ เหรียญมีศักยภาพในการเติบโตอย่างรวดเร็ว ซึ่งความไม่แน่นอนนี้อาจนำมาซึ่งความเสี่ยงในการสูญเสียเงินลงทุน ก็คือในอนาคตอันใกล้น่ะ เหรียญของ Baby Doge จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และใครๆก็เดาเดาไม่ถูกเลยนะคะ อืม ไม่สามารถจะคาดเดาได้ แต่ถ้าหากพื้นฐานการทำตลาดดีชุมชนแข็งแกร่ง ก็อาจจะเป็นศักยภาพที่ช่วยให้เติบโตอย่างรวดเร็ว ต่อไปคำถามที่สาม อุปสรรคของเหรียญ Baby Doge ที่กำลังเผชิญอยู่คืออะไร Seven of Swords พลังงานบ่งบอกว่าโครงการ Baby Doge อาจมีปัญหาทางกฎหมาย หรือถูกตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ทำให้ขาดความน่าเชื่อถือในสายตาของนักลงทุน และอาจมีการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม เช่นการปั่นราคาหรือการใส่ร้ายป้ายสีกันเกิดขึ้นค่ะ คำถามที่สี่ โดยสรุปแล้วภาพรวมๆของพลังงานเหรียญ Baby Doge เป็นอย่างไร Knight of Swords ค่ะ เหรียญ Baby Doge ซึ่งในไพ่ Knight of Swords นี้ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงค่ะ แต่ก็มีความเสี่ยงสูงอยู่เหมือนกัน เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ชอบความท้าทายและต้องการลงทุนในโครงการที่มีการเปลี่ยนแปลงราคาอย่างรวดเร็ว ก็เป็นลักษณะของเหรียญ meme เนาะ เวลาจะขึ้นก็ขึ้นพรวด เวลาลงก็อื้อหือถล่มทลายนะคะ ใครชอบกล้าได้กล้าเสียนะ ใครชอบการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะ คือมีความเร็วว่างั้นเถอะ มีความเร็วในการซื้อการขาย ก็อาจจะสนใจเหรียญ Baby Doge เหรียญนี้นะคะ คำถามสุดท้าย ถ้าหากถือเหรียญ Baby Doge ไว้ในระยะยาวจะเป็นอย่างไรบ้างในอีก ห้า ปีข้างหน้า ได้ไพ่ Five of Swords ค่ะ ดาบเยอะนะ สองใบ พลังงานของไพ่ได้บ่งบอกว่า โครงการมีโอกาสล้มเหลวสูงค่ะ นักลงทุนอาจสูญเสียเงินลงทุนทั้งหมดได้ ซึ่งไพ่ใบนี้ไม่แนะนำให้ลงทุนในระยะยาวนะคะ สรุปแล้วไพ่ Five of Swords เป็นสัญญาณเตือนว่าโครงการนี้อาจจะเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคมากมาย นักลงทุนควรหลีกเลี่ยงการลงทุนในเหรียญประเภทนี้นะคะ คำแนะนำเพิ่มเติมคือควรหลีกเลี่ยงการลงทุนในเหรียญที่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าหากอยากลองดูก่อนตัดสินใจลงทุนในเหรียญควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อน อีกทั้งควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในด้านการลงทุนก่อนตัดสินใจค่ะ จะลงทุนเหรียญ meme นี่ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะนะคะ จังหวะและก็ความเร็วค่ะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆนี่ต้องไวนะคะ เป็นเหรียญที่มีความเสี่ยงสูงค่ะ หวยคริปโตนะคะ ถ้าถูกก็ถูกกันทั่วหน้านะคะ ถ้าล้มเหลวก็ล้มกันทั้งหมดนะคะ ต่อไปเราจะมาดูไพ่ Bitcoin Crypto World ขอขยับไพ่กันก่อน พลังงานของไพ่ Baby Doge นี้คล้ายๆเหรียญเปเป้เลยนะ เราจะแบ่งเป็นสามกองสำหรับสามคำถามด้วยกันคำถามที่หนึ่งนะคะ ถามว่าเทคโนโลยีของเหรียญ Baby Doge ที่ใช้ในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร ปลอดภัยไหม มีความแข็งแกร่งไหม มีศักยภาพในการพัฒนาอย่างไร มาค่ะ คำถามที่สอง ความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือของทีมพัฒนาเหรียญ Baby Doge เป็นอย่างไรในปัจจุบันนี้ และคำถามที่สามนะคะ แนวโน้มความต้องการของเหรียญ Baby Doge เป็นอย่างไร เราจะมาเปิดไพ่ของคำถามที่หนึ่งค่ะ ยังค่ะยังไม่ได้สับ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งกระโดดออกมานะจ๊ะ ไพ่กองนี้ถามว่าเทคโนโลยีของเหรียญ Baby Doge ที่ใช้ในขณะนี้มีความแข็งแรงปลอดภัย และมีศักยภาพในการพัฒนาอย่างไร เพราะว่าเขาทำทำเด็กซ์อยู่ใช่ไหมคะ ตลาดแลกเปลี่ยนเหรียญในระบบนิเวศของเขา แล้วก็ทำ เอ็น เอฟ ที ด้วยอ่ะเราจะมาดูพลังงานว่าเทคโนโลยีที่เขาใช้อ่ะเป็นอย่างไร ตัดไพ่นะคะ นี่ค่ะ rumors อืมพลังงานไม่ค่อยดีนะคะ พลังงานนี้ได้บ่งบอกว่าข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ใช้ในการพัฒนาเหรียญนี้อาจจะไม่ชัดเจนค่ะ หรืออาจมีการกล่าวเกินจริง นักลงทุนอาจไม่สามารถตรวจสอบความน่าเชื่อถือของเทคโนโลยีได้อย่างง่ายดาย ซึ่งการประเมินศักยภาพในการพัฒนาของเหรียญนี้อาจขึ้นอยู่กับข่าวลือต่างๆ มากกว่าข้อมูลที่เป็นรูปธรรม อืม ก็บ่งบอกให้ ให้เราได้รู้ว่า อืม มันไม่ชัดเจนนะคะ การใช้เทคโนโลยีของเขา ก็คงเป็นเรื่องปกตินะคะ ของเหรียญ meme เนาะ สร้างมาเพื่อความรื่นเริงบันเทิงใจ ไม่ได้เน้นการใช้งานอะไรจริงจังนะคะ คำถามต่อไปค่ะ แล้วความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือของทีมพัฒนาเป็นอย่างไร ในปัจจุบันนี้ ความน่าเชื่อถือและความโปร่งใสของทีมพัฒนาเป็นอย่างไร ในปัจจุบันนี้ ตัดไพ่ค่ะ This year has been an exciting one อืม ได้พลังงานเชิงบวกมานะคะ ถามว่าความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือของทีมพัฒนานะคะ พลังงานของไพ่ได้บอกว่ามีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของทีมพัฒนาค่ะ ซึ่งอาจมีการประกาศข่าวสารที่สำคัญ หรือมีการดำเนินการที่บ่งบอกถึงความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือ นอกจากนี้ทีมงานอาจมีการโต้ตอบกับชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีที่บ่งบอกถึงความโปร่งใส และการที่เหรียญ Baby Doge นี้ได้รับความสนใจและมีการลงทุนใหม่ๆเข้ามา ก็อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความน่าเชื่อถือของทีมพัฒนานะคะ ในปีนี้นะคะ บอก this year คำถามสุดท้ายของไพ่สำรับนี้ แนวโน้มความต้องการของตลาดต่อเหรียญ Baby Doge เป็นอย่างไร แนวโน้มความต้องการของตลาดต่อเหรียญ Baby Doge เป็นอย่างไร ตัดค่ะ New Direction อืมแนวโน้มความต้องการของตลาดเนี่ย อาจมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต โดยอาจมีโอกาสเติบโตในตลาดใหม่ๆ หรือกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ ที่แตกต่างจากเดิม ก็คืออาอาจจะมีคนใหม่ๆนะคะ นักลงทุนหน้าใหม่ที่ไม่ใช่กลุ่มเดิมนะคะ เป็นกลุ่มใหม่เลยก็เข้ามาลงทุนในเหรียญนี้นะคะ ก็ถือว่าการตอบรับก็มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะ อาจส่งผลให้ราคาของเหรียญมีแนวโน้มที่ดีในปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พลังงานของไพ่ก็บ่งบอกว่าเป็นเหรียญที่ไม่ควรจะถือยาวนะคะ ไม่ควรลงทุนระยะยาว และสุดท้ายเราจะมาขอนางฟ้าช่วยสรุปให้หน่อยนะคะ ขอคำทำนายจากนางฟ้าด้วย เกี่ยวกับเหรียญ Baby Doge นะคะ ดูว่านางฟ้าจะให้การทำนายว่าอย่างไร ตัดไพ่ค่ะ ใบนี้ A year from now อืม อีกหนึ่งปี พลังงานของไพ่ที่บอกว่า a year from now นี้ก็บ่งบอกว่าอาจจะมีเหตุการณ์สำคัญหรือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเหรียญ Baby Doge นี้ ภายในระยะเวลาหนึ่งปีต่อไปนี้นะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้อาจส่งผลกระทบต่อราคาหรือทิศทางของเหรียญนั้นในระยะยาวได้ ซึ่งสำหรับผู้ที่ถือเหรียญ Baby Doge Baby Doge นี้นะคะ ไพ่นางฟ้ากำลังให้ภาพรวมของสถานการณ์ในอนาคตอันใกล้เกี่ยวกับการลงทุนของคุณนะคะ ว่าคุณสามารถใช้ข้อมูลนี้ในการวางแผนลงทุนในระยะยาวได้นะคะ อย่างมีประสิทธิภาพ ว่าเหรียญนี้แนวโน้มเป็นอย่างนี้นะ ควรจะวางแผนการลงทุน ซื้อเมื่อไหร่ขายเมื่อไหร่เข้าออกเมื่อไหร่นะคะ การที่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ อาจจะช่วยให้คุณได้อดทนรอผลลัพธ์ได้มากขึ้นนั่นเอง สำหรับผู้ที่กำลังคิดจะซื้อเหรียญ Baby Doge นี้นะคะ นางฟ้าบอกว่าหากการเปลี่ยนแปลงที่คาดการไว้นั้นเป็นไปในทางบวก ก็อาจเป็นโอกาสที่ดีในการเข้าลงทุน และควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัจจัยที่อาจส่งผลกระทบต่อราคาของเหรียญในอนาคตด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ อันนี้ขอย้ำเลย เหรียญ meme ไม่เหมาะสำหรับการถือลงทุนไว้ในระยะยาวนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการทายพลังงานของเหรียญคริปโตเคอเรนซี Baby Doge ไว้เพียงแค่นี้นะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเนื้อหาการลงทุนคริปโตค่ะ ภาคบันเทิงบันเทิงของแม่มดคริปโตเอง ขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนและติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วพบกันในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย